สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับก็วันนี้นะครับไม่ได้จะไปเที่ยวไหนนะครับแต่เราจะ ลงไปกินหมูกระทะครับที่สุราษฎร์นะครับแล้วผมก็จะบินกลับมานะผมซึ่งเป็นทริปที่รวดเร็วมากนะ ไปหาเพื่อนเพื่อไปกินหมูกระทะ แล้วก็กลับมาครับผมไป เดี๋ยวเราไปเช็คอินไปเดินทางกันดีกว่าครับผม ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินสุราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองนะครับเพื่อไปหาเพื่อนอ่าเข้าไปในเมืองเนี่ยโดยการที่ผมจะนั่งรถพันทิพย์นะครับซึ่งรถพันทิพย์เนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับผมไปเราเดินทางเข้าเมืองกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากสนามบินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถตู้กันครับซึ่งรถตู้อยู่ข้างหน้าเรานี่เองตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้กันเลยดีกว่า
ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ตัวเมืองของสุราษฎร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารอโจมารับนะแล้วก็เราก็จะกลับไปที่บ้านโจอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รอสารอีกแป๊บนึงครับเราก็จะไปกินหมูกระทะกันเลยนะครับผมไปไปทำภารกิจวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านอะไรไม่รู้นะก็เพิ่งไปหาเจอมาอยู่กับสัน โจนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ต่อคิวเข้าไปข้างในนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอคิวแล้วเข้าไปข้างในดีกว่าครับผม
No, no, no. No, no, no. ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะนี่นั่นกับสัน ตรงนี้โจนะครับผมเชฟเชฟอ่านี่เราก็สั่งมาเยอะมากดูดิ จริงๆมีตรงนี้นะแต่เขาเพิ่งยกออกไปเมื่อกี้เลย นี่หมูสามชั้น
มันอยู่ในหม้อหมดแล้ว
สามชั้นใช่อยู่ในหม้อหมดแล้วดูดิ โอ้ยน่ากินมากนี่เชฟโจ เชฟโจจัดให้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้นั่งกินพักหนึ่งแล้วนะก็ไม่ได้ทาน เลยนะครับ ก็กินอย่างเดียวเลยเท่าที่เห็นนะตอนนี้เวลาใกล้จะสี่ทุ่มแล้วร้านนี้ปิดสี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว นี่มีแค่เรานะครับ มากี่ครั้ง มากี่ครั้งไปร้านไหน ก็จะเหลือแค่เราสองคนทุกร้านเลยครับ เดี๋ยวนั่งกินต่อสักแป๊บนึง
ทุกคนครับหลังจากที่เมื่อคืนเราได้กินหมูกระทะกันเสร็จนะครับ ผมก็ได้กลับไปนอน นอนนอนเช้าเลยนะครับผมแล้วตื่นมาตอนเย็นละ โอ้โหวันนี้กลับมาเกือบขึ้นเครื่องไม่ทันนะครับผมก็จะหาซื้อนี่ ของฝากแล้วก็กลับมานะครับผม เป็นทริปที่วุ่นวายและรวดเร็วมากเลยนะผม บินไปแล้วก็กลับแบบ ไปแล้วกลับวันเดียวโอ้โหเพื่อไปกินหมูกระทะ สุดยอดเลยทุกคนไปละ ทริปต่อไปไปไหนก็ติดตามเลยนะครับผมไปทุกคนบ๊ายบาย